ว่าใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ การหว่านเมล็ดนะครับ นี่นะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ย ที่บ่าวใส่ได้ใส่ มีสูตรเคล็ดลับนะครับพี่น้อง เพราะว่าในหญ้าเนี่ยมันมีความหอมของเมล็ดหญ้า เราต้องผสมแป้ง นะครับ แป้งมัดหมานะครับ มัดหมามัดแมวนะครับโรยใส่จักครึ่งกระป๋องต่อหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็โรยเมล็ดนะครับพี่น้อง มาดูขั้นตอนการโรยเมล็ดนะครับ ลองเขาอย่าเฮ็ดเลิกหลายเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ มาน้องบางนะครับพี่น้อง มาไปเลยครับ มันไปแล้วเราก็ใส่คาดกบนะครับพี่น้อง ใส่กบคาดกบบางๆนะครับบ่มักเลิก ถ้าเลิกสิบ่ค่อยงอกนะครับพี่น้อง เราต้องเฮ็ดจังซี่ อันนี้สูตรตายตัวมาแล้วครับพี่น้องลองเฮ็ดมึง นี่บ่าวชัยขอ อนุญาตย้ายเมล็ดนะครับพี่น้องเนาะ